สวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่สวนมะนาวนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมะนาวพันธุ์แป้นดกพิเศษนะครับจะมาเก็บมะนาวอันนี้เป็นมะนาวช่วงหน้าแล้งนะครับผมครับ หน้าหนาวหน้าแล้งแต่ว่ามะนาวเราดกมากนะครับถ้าลูกนี้ก็ตอนนี้ก็ลูกละ2 บาท แบบนี้นะครับ2 บาทคาดว่าเดือนหน้าเนี่ยลูกนี้ก็น่าจะตกประมาณสัก3 บาท 4 บาทได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นช่วงปีไหนที่มะนาวแพงๆลูกนี้น่าจะตกกี่บาท ถ้าแพงๆเนี่ยลูกนี้ก็ประมาณ 6 บาท
4บาทได้มั้ง
7 บาท <laughs> แล้วมาเก็บมะนาวกันครับผมแบบนี้เก็บได้แล้วนะครับโอ้น้ำดีมาก มะนาวน้ำดีมาก เนี่ยครับ เก็บได้เลย ดกมากครับคุณผู้ชม มะนาวดกมากพอดีวันนี้ลูกค้าสั่งเราก็เลยมาเก็บ ใช้ได้ทุกลูกเลย นะครับ ก็เก็บมะนาว นะครับถ้า คุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ พันธุ์มะนาวที่อยากปลูกมะนาวก็สามารถติดต่อมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้ไว้นะครับด้านล่าง นะครับเดี๋ยววันนี้มาสาธิตการเก็บมะนาวให้ดู ครับผมแบบไหนถึงเก็บได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่ามะนาวแบบไหนถึงเก็บได้ดูครับเนี่ยให้มันป่องๆ ตรงกลางๆป่องๆเนี่ยครับ แบนๆถ้ากลมๆเนี่ยยังเก็บไม่ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าป่องตรงกลางคล้ายๆลักษณะคล้ายๆลูกจันเนี่ยเก็บได้แล้วนะครับแบบนี้เก็บได้เลยลูกนี้ก็2 บาทนะครับ2 บาทต้นนี้ดกมากคุณผู้ชมครับนี่เก็บไปเยอะแล้วนะ เก็บไปเยอะแล้วนะอันนี้เป็นมะนาวที่ปลูก1 ปีครับผมก็ดก ดูต้นนี้ครับเนี่ยดู อันนี้ก็ดก เนี่ยเก็บได้หมดครับผมป่องๆเนี้ย ครับ จริงปีหนึ่งอ่ะมะนาวมันพวกนี้มันจะเป็นทวายนะครับแป้นดกพิเศษนี้มันจะออกทวายออกดอกทั้งปี ออกลูกให้เราเก็บทั้งปีพอไอ ออกลูกชุดนี้เสร็จเดี๋ยวดอกมันก็จะแซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆ ครับผมเนี่ยแบบเนี้ยเก็บได้หมดครับ แซมขึ้นมาให้เราเห็นเรื่อยๆครับเราก็จะมีขายตลอดทั้งปีข้อดีของมะนาวพันธุ์นี้นะครับคือหนึ่งละ เปลือกบางเม็ดน้อยน้ำหอมนะครับ ก็จะเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่เอาไปใส่อาหารมันก็จะ ถ้าน้ำหอมก็จะอร่อยนะครับทำให้รสชาติอาหารมันเด่นขึ้นอร่อยขึ้นนะครับผมครับเนี่ยเดี๋ยวขอถังหน่อยครับ เนี่ยเก็บครับผมถ่ายในถังหน่อยเนี่ยครับมะนาวเก็บง่ายมากครับถ้ายืนเก็บตรงนี้ก็ได้100 ลูกแล้ว เก็บได้หมดเลยนะครับ มะนาวเราปลอดสารนะครับ ทำเป็นมะนาวปลอดสารมะนาวอินทรีย์ นะครับผม เก็บได้หมดเลย นะครับก่อนท่านใดสนใจอยากจะปลูกนะครับก็โทรมาติดต่อผมได้นะครับสอบถาม นะครับโทรมาเพื่อแลกเปลี่ยน ทัศนคติกันแลกเปลี่ยนความคิดกันเผื่อใครมีไอเดียดีๆนะครับผม เดี๋ยวไปดูต้นข้างหน้ากันครับผมนะครับ เก็บได้นะครับลูกป่องๆแบบนี้เก็บได้หมดเลย นะครับเนี่ยเก็บ ลูกละ2 บาท ครับเนี่ยลูกละ2 บาท ใส่น้ำจิ้มใส่ส้มตำเนี่ยโอ้ สุดยอดมากครับมะนาวพันธุ์นี้ ครับ เก็บได้เลย นี่มาดูต้นนี้ครับให้คุณผู้ชมเห็นตอนที่มันติดลูกแล้วเรายังไม่ได้เก็บนะครับ เนี่ยต้นเนี้ย ดูครับ แล้วช่อเก็บได้หมดเลยนะครับ จริงวันนี้เรามีออเดอร์เข้าเยอะนะครับ จะเก็บวันนี้ก็ประมาณ 4,000 ลูก นะครับ อาทิตย์หนึ่งจะเก็บ 3 วัน นะครับ ก็ตกอาทิตย์หนึ่งก็10,000 กว่าลูกนะครับเนี่ยเก็บได้หมดเลย น้ำดีมากครับเนี่ย แบบนี้เก็บได้ครับ ลูกไอช่วงตรงกลางป่องๆเนี่ยครับ เก็บได้หมดเลย นะครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ หรือเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่สนใจอยากจะปลูกนะครับ อยากจะปลูกมะนาวโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ ผมให้เบอร์โทรติดต่อไว้ทางด้านล่างนี้นะครับ ผมนะครับผม ลองดูนะครับ จะปลูกไว้ที่บ้านนะครับ5 ต้น 10 ต้นก็ไม่ต้องซื้อแล้ว ครับไม่ต้องซื้อมะนาวก็มีมะนาวกินตลอดทั้งปีแล้วเพราะพันธุ์นี้มันเป็นทวายจะออกทั้งปี หรือว่าท่านใดจะทำเป็นอาชีพนะครับ ปลูก100 ต้น 200 ต้น 500 ต้น หรือ1,000 ต้น 2,000 ต้นก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลได้นะครับ โทรมาสอบถามข้อมูลเรื่องต้นพันธุ์ได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ